กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะคุณผู้ชมคะนับตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2564 เป็นต้นไปอีก 120 วันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศไว้เสียงดังหนักแน่นและชัดเจนว่าเราจะเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะเพราะเศรษฐกิจของประเทศต้องเดินหน้าต่อไปแต่ในขณะเดียวกันเรามีการนำร่อง 1 กรกฎาคมสำหรับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้าไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตได้นี่แหละค่ะถือเป็นความท้าทายอย่างมากทีเดียวเพราะหลายคนมีการสอบถามว่าเหมาะสมหรือไม่ที่จะเปิดภูเก็ตและเปิดประเทศไทยสืบเนื่องจากตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆวันในขณะเดียวกันระบบสาธารณสุขของประเทศไทย เกือบจะเต็มกำลังความสามารถในการที่จะรองรับและดูแลผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วคำถามจึงเกิดขึ้นมาว่า 120 วันที่จะเปิดประเทศทำได้จริงหรือไม่ คุ้มกับความเสี่ยงที่มีไหมลองไปติดตามพร้อมๆกันจากรายงานค่ะ
นับถอยหลังเพื่อเปิดประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เชื่อมั่นในศักยภาพว่าอีก 120 วันข้างหน้าหรือประมาณเดือนตุลาคม 2564 ประชาชนจะได้รับวัคซีนอย่างน้อยคนละ 1 โดสสูงถึง 50 ล้านคนและเมื่อเวลานั้นไทยจะมีวัคซีนเพียงพอไม่ต้องเลื่อนคิวฉีดวัคซีน สิ่งที่ต้องจับตาคือเมื่อนายกรัฐมนตรีขีดเส้นตาย 120 วัน ออกจากปากของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะแม่ทัพใหญ่ในการจัดการกับโรคระบาดโควิดและรอก 3 ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดต้องไปหาทางจัดการทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมาย
ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว เราจะต้องมองไปอนาคตที่ไกลขึ้นอีกคือการเปิดประเทศและรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทยอีกครั้ง นี่คือหนทางสำคัญหนทางหนึ่ง ที่จะช่วยบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่ไม่สามารถจะทำมาหากินกันได้มาเป็นระยะเวลานาน วันนี้ผมขอแจ้งทุกท่านทราบว่า ผมตั้งเป้าเอาไว้ว่าประเทศไทย จะต้องเปิดประเทศทั้งประเทศให้ได้ภายใน120 วัน
หากมองจากสถิติทั้งการติดเชื้อในประเทศหลังจากปูพรมฉีดวัคซีน 7 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งอัตราการติดเชื้อควรจะลดลงบ้าง โดยเฉพาะในพื้นที่ไข่แดงอย่างกรุงเทพและปริมณฑลที่มีการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเพื่อควบคุมการแพร่ระบาด แต่ในทางตรงกันข้าม ภาพรวมผู้ติดเชื้อของไทยยังพบคลัสเตอร์ใหม่และพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยังติดเชื้อในระดับหลักพันคน บางวันก็พุ่งขึ้นไปแตะเกิน 5,000 คน เช่นเดียวกับจังหวัดสมุทรปราการ มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นใหม่จากคลัสเตอร์โรงงาน
ถ้าพูดถึงฝั่งพวกเรานะครับฝั่งแพทย์เองแล้วก็ฝั่ง ที่ต้องทำหน้าที่ดูแลคนไข้นะครับพวกเรายังไม่พร้อมที่จะเปิด
และสถานการณ์ช่วงนี้เตียงคนไข้เริ่มไม่เพียงพอ ห้อง ICU เริ่มขาดแคลน ซึ่งสาเหตุมาจากชุมชนแออัด ผู้ป่วยมีประวัติเกี่ยวข้องกับตลาด โรงงาน หรือแคมป์คนงาน เมื่อตัวเลขที่ยังไม่ลดลง อาจเป็นไปได้ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนอย่างไม่ตรงจุด ไม่ตรงพื้นที่ ฉีดไม่มากพอ การเปิดให้มีการสัญจรตามปกติ การไม่จำกัดจำนวนคนด้วยมาตรการที่ค่อยๆเปิด ค่อยๆปล่อย เลิกจำกัดพื้นที่ที่มีการระบาด และยังตั้งรับรอวัคซีนเพียงอย่างเดียว ไม่เข้มข้นมากพอ การนำพาประเทศกลับไปเป็นปกติใน 120 วัน ถือเป็นสิ่งที่ท้าทายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะผอ.สบค. และวันนี้การเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งประชาชนและผู้ประกอบการต่างตั้งหน้ารอว่าจะมีอะไรดีขึ้นมาบ้างหรือไม่ หรือนักท่องเที่ยวจะเข้ามาขนาดไหน และระบบสาธารณสุขจะรับมือได้แค่ไหน
นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบโดสเรียบร้อยแล้ว ควรจะเดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัว และไม่ต้องมีเงื่อนไขข้อห้ามที่สร้างความยากลำบาก รวมทั้งคนไทยที่เดินทางไปต่างประเทศ หากเป็นคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว ก็ควรที่จะสามารถเดินทางกลับเข้าสู่ประเทศของตัวเองได้ โดยไม่ต้องกักตัวเช่นเดียวกัน
นโยบายทุกอย่างต้องชัดเจน ต้องมีการวางแผนเพื่อบริหารความเสี่ยงว่าจะทำอย่างไร หากมีการระบาดในพื้นที่เป็นกลุ่มย่อย เป็นคลัสเตอร์ใหม่ ต้องเข้าไปตรวจสอบทันที เพราะหากไม่จริงจัง 120 วัน ตามแผนที่นายกรัฐมนตรีวางไว้ ที่จะมีการเปิดประเทศ อาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายก็ได้